สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC นะคะ ช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้นะคะทรายจะมา พูดถึงเรื่องพระผงปิดตาอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าในคลิปภาพอาจจะ ที่ไลฟ์สดเมื่อเช้าภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวทรายจะลงเป็นคลิปไว้นะคะ เป็นรายละเอียด ไว้ในนี้แล้วกันนะคะสำหรับพระผงรุ่นรวยปลดหนี้100 ปีนะคะ เป็นพระผงปิดตานะคะ เหรียญจัมโบ้นะคะ ก็คือพระผงปิดตาเหรียญใหญ่ นะคะ เหรียญใหญ่เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะให้ลุ้นทั้งหมด2พิมพ์2พิมพ์ยังไงนะคะ มาดูพิมพ์แรก ตัวนี้เป็นเนื้อขมิ้นหรือเปล่าใช้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นผงเหลืองๆนะ ตัวนี้จะเป็นตะกรุดทองคำนะคะใส่เอาไว้แถมให้ลูกค้านะใครซื้อ15ลุ้นนะคะใส่แถมเลยให้1องค์นะที่แรกว่าจะให้แถม20ลุ้นนะคะ แต่เอาแค่15พอนะคะ ใครรับ15ลุ้นนี่แถมไปเลยนะคะลุ้นละ150นะคะ ถ้าโอนคือส่งฟรีนะคะ ถ้าลูกค้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มให้ทราย50 บาทนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพิมพ์แรกนะคะ เป็น นี่พระผงปิดตานะคะ พระผงมวลสารเนี่ยทรายบอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ ผู้สร้างบางท่านเนี่ยเก็บสะสมมวลสารนะคะ หลายๆที่นะคะ เพื่อที่จะมาทำพระผงนะคะทำมาบดมาอัดนะคะ มาใส่ไว้ในพระผงในมวลสารก่อนที่จะมาพิมพ์มาปั๊มนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะเป็นหลังยันนะคะ หลังยันนะคะ การตอกโค้ดนี่ก็จะตอกรันแบบนี้นะคะ ตอกโค้ดด้านนี้นะ นะคะ ในไลฟ์สดอะใช้ดึงภาพดึงเข้าดึงออกยังไม่ค่อยเก่งนะคะ มวลสารแบบคับข้างมากนะคะ จะเห็นว่ามีเม็ดอะไรเยอะแยะนะคะ นี่นะคะ สวยสวยงามเนาะ นี่นะคะ สวยงามเลยนะคะ พระผงนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะคะ ที่จะให้ลูกค้าลุ้นนะคะ ในลังนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนใครที่รับ10ลุ้นนะคะทรายจะแถมตะกรุดเงินนะคะ ให้นะคะ ให้ นะ นี่นะคะ อันนี้เหมือนมีเป็นหญ้าอะไรสักอย่าง นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ที่2นะคะ เป็นรูปด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ยันข้างบนนะคะ ในรายการลุ้นนะคะ มีด้านหลังเนี่ยมีหน้ากากด้วยนะคะ มีงานหน้ากากด้วยนะคะ ลูกค้าไปลุ้นเผื่อใครจะได้งานหน้ากากนะ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ เหลือน้อยแล้ว นี่ นะคะ พระผงนะคะเป็นพระที่มีมวลสารแบบแน่นๆเลย นะน่าเก็บไว้บูชามากๆนะคะ พระผงปิดตารวยปลดหนี้นะคะรวยปลดหนี้ชื่อก็เป็นมงคล นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่ะลุ้นทั้งหมด2พิมพ์นะคะลุ้นละ150นะคะลุ้นละ150 10ลุ้นนะคะทรายแถมตะกรุดเงินนะคะ15ลุ้นแถมตะกรุดทองคำนะคะส่งปลายทางนะคะบวกเพิ่มให้ทราย50บาทนะคะถ้าพร้อมโอนนะคะก็คือ150บาท นะคะ ลูกค้าใหม่นะคะที่จะติดต่อทรายนะคะลูกค้าก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์ทรายได้เลยนะ SCI 252546นะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์มือถือนะคะ0979934525นะคะ4525ลูกค้าสามารถโทรเบอร์นี้นะคะเพื่อ ให้ทรายยืนยันตนนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะมีมิจฉาชีพได้นะคะให้ลูกค้าทักแล้วก็โทรเบอร์นี้นะคะจะได้รู้เนาะ ส่วนเลขบัญชีนะคะเป็นเลขบัญชีไทยพาณิชย์นะคะ4290946947นะคะ6947โอนบัญชีนี้นะคะสำหรับลูกค้าเก่าบางคนอาจจะมีบัญชีออมสินนะคะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าออมสินชอบมีปัญหาล่มบ่อยนะคะทรายก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ไทยพาณิชย์นะคะ นะคะก็ตามนี้นะคะแล้วก็ลูกค้าใหม่เลยนะคะสำหรับจะสั่งยังไงลูกค้าสั่งได้เลยรับกี่ลุ้นนะคะให้บอกมาเลยว่ารับกี่ลุ้น นะคะถ้าเก็บเงินปลายทางเนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งชื่อนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะที่อยู่นะคะได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องรอทรายตอบนะคะเดี๋ยวทรายว่างทรายจะไล่ตอบข้อความตั้งแต่ด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะใครที่ทักย้ำๆซ้ำๆนะคะข้อความก็จะไปอยู่สุดท้ายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะกดสั่นกระดิ่งนะคะการสั่นกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนนะคะว่าทรายได้อัปเดตคลิปแล้วนะคะแล้วลูกค้าจะไม่พลาดทุกคลิปที่ทรายอัปเดตนะคะทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ทรายก็ฝากปิด พระผงปิดตารุ่นรวยปลดหนี้100 ปีไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ